สวัสดีครับ ตอนนี้มาอำเภอทะเมียนชัยนะครับเด้อ บ่เคยเห็นทางขี่ดินทรายก็ได้เห็นเด้อบาทที่นี่ครับนี่ โอ้มายามน้อง ว่าบ้านนอกคักแท้เนาะบาทที่นี่เนาะ โอ้ย จะได้พากันไปอยู่ในเมืองหลวงจะได้ ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่คือเก่าพี่น้อง เนี่ยครับ บ่เคยเห็นขี่ดินทรายมาโดนแล้วเนี่ยทางขี่ดินทราย <laughs> อำเภอ ลำทะเมียนชัยจังหวัดนครราชสีมาได้พี่น้องเด้อเขาในป่าสวโอ้ยเห็นแต่ทางเกียนสมัยบ้านโบราณแล้วนี่ คนน่ะทางเป็นโศก ทางเป็นโศกครับทางเป็นโศก โอ้ ยังโบราณเติบเด้อครับทางนี้ โอ้ยังเป็นป่าอยู่ครับ โอ้มันก็เป็นตะยูอยู่ แต่มากลางคืนนี่มันไห้ได้อครับนี่ ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เดินทางมาถึงชุมพวงเรียบร้อย นี่แหละครับบรรยากาศบ้านน้องครับ หมู่เจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ไสบ่นี่ เดี๋ยวยางเลาะหาซะก่อน
เอาเชิญเชิญเชิญ
เอานี่ผู้กอง
เชิญครับเชิญเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดี
เอาเชิญครับเชิญเชิญเชิญครับ
นี่เบิ่งเตรียม เพื่อน คุณนายเพิ่นเนี่ย เตรียมกับเขาไว้ท่าอ้ายฮูอ้ายสิมาเบิ่งพุ่น
มาหนึ่งไก่หนึ่งไก่
เนี่ยมีฮอด
หนึ่งไก่ต้มไก่
ต้มไก่หนึ่งไก่นะครับมีออเดิร์ฟนิดน้อยๆครับตอนนี้
หัวขี้เลียด
นี่ควกิริพร้อม นี่ <laughs> อยากให้อ้ายมาเบิ่งว่าซั่นว่าธุรกิจเป็นจังได ไป เดี๋ยวตะเฝ้ากินเถอะพี่ว่า
ครับครับ
ไปผู้กองน้ำหนะ มีหยังสิโชว์พี่น้องบอกเบิ่งกันน่ะ มีอะไรเนี่ยนี่
อันนี้ก็ อันนี้ก็หนองน้ำ
น้องน้ำแม่นบ่นี่
สระของสระเลี้ยงปลา เลี้ยงปลามีโอ้ปลาหลายชนิด
นี่แหละครับอยู่แบบพอเพียง
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลาดุกเต็มนี่นะครับ
นี่แหละ สวัสดีป้าสวัสดีครับสวัสดีนี่มีแต่เอื้อย
โอ้บักตัวมีแต่
อยู่กับแบบเมื่อบักทั่วฟางเงา
เงา
มีแต่เอาอยู่แนวกิน
อันนี้ผักหวานนี่เนี่ยปลูกผักหวานเนี่ย
นี่กับปลูกผักหวานครับนี่
ผักหวานได้ขางน้อง
ผ่าน101 7หัวเมืองแล้ว
นี่มีแต่ผักหวานเลยต่อไปนี่
นั่นอยู่แบบอันนี้ป้าอ้อยเจ้าของบ่เนี่ย
ป้าอ้อยป้ามันอยู่ข้างๆขั้นน้ำขาย
น้องอ๋อนั่นมีอยู่พีเจ้าน้องเห็นบ่ นี่แหละครับอยู่แบบพอเพียง
ไผ่ตรงลืมแรงเนี่ยเกิดที่วัดปีประสาท
นี่ <laughs> นี่เคยอยู่น้ำกันครับนี่สมัยก่อนนี่ อยู่ตชดน้ำกัน เนี่ยล่ะ ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยตั้งหลายปีหลายปีแล้วก็กลับมาคือเก่า ไปบ่มุม
ต้นพยุงครับต้นพยุงเนี่ยไม่พยุง
นี่ก็พอยุ่ง เฮ็ดแบบให้มันเพิ่งผ้าใส่กันแม่นบ่
ปลูกไว้ตั้งที่หลับมันก็ใหญ่ของมันเอง ไม่พยุงพยุง
ครับ นี่
พยุงครับ
เมืองตัวอย่างครับ เป็น ข้าราชการ บ่อยู่บ่เศร้านี่
ไม่ดูต้นดู
ไม่ เออ
ต้นหยังใช่ครับ
ครับครับ นี่กล้วยคือสิพันธุ์ดีของผมมัน หวีหน่อย
พันธุ์
เฟซี่อันนี้น่าสิอันนี้อยู่ ไป
มีแต่ต้นพะยุงปลูกอ้อมน้องไป
ใส่ลองซี่เบิ่งน่ะซี่คือสมัยก่อนมึง
อันนี้ต้นพะยอมนั่นพะยอม
พยอมลืมนานี่บ่น้องเข้า
พยอม <laughs>
น้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้วหลายปี
ต้นพะยอมต้นพะยอม
โอ้มีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับ
ปลูกต้นไม้หลายๆเขาจะได้อมได้เงา อันนี้ก็น้องขุดไม้ขุดปีนี้ละนี่
นี่ อ๋อนี่โลกปลาอะไรยังนี่
อันนี้ตัดลงไปแล้ว
อ๋อ
ลงปลาไปแล้วปลานิ่นปลาตะเพียน
โอ้โอเคเลย
ครับ
พี่น้องเอ้ย เกิดเป็นมาบ่ถือจังวะ ทางก็ว่านี่
ลงบนก็เป็นไฮหน้า
ใส่
สาโท
นี่บ่
ครับ
นี่บ่ที่ว่าเฮ็ดหน้าน่ะหรือแม่งว่าเฮ็ดหน้าใส่ละที่ฮอดใส่นี่
ขุดแล้วฮอดต้นแดงแห้งๆหมดแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับนี่
แดงแห้งหมดแล้ว
เบิ่ง
อันนี้
ขนาดอยู่กรุงเทพฯนำกันพุ่นล่ะครับเนี่ยอยู่กรุงเทพฯนำกันก็ได้มีเวลาว่างเว้นพักกัน พี่แล้วมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพาลูกพาเมียอยู่น้ำดงน้ำป่านี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งพี่
ได้ซ้ำนี่ละ
นี่
5 ปี 4-5 ปี
เออ
แล้วเขาก็เฮ็ด
เนี่ยสุดยอดแล้วนี่ครับเบิ่ง
ต้นไม้พวกนี้5 ปีนี่ใหญ่เร็วครับนี่
ไอ้หยังนี่กล้วยทอน
ต้นลีทอน
โอ้ยปลูกให้หยังกล้วยทอนพี่เนี่ยตัดถิ่ม <laughs> เออแต่ว่าอย่างดอกมันเป็นโฮม
ไม้งามไม้มันงาม
เออ อันนี้แม่นหยังนี่กก
ต้นแดงต้นแดง
ต้นแดงอ๋อ
เอาไปปลูกผักหวาน
แม่นแม่น พ่นพ่น
เออเออ
พ่น
อันนี้ก็ทางที่ก็
ต่อไปนี่ใช่แล้วปลูกกองย่างไว้ถ้ากินเห็ดไข่มันบ่นี่
แม่น
โอ้เดี๋ยวอย่าลืมเด้อนี่ เนี่ยพี่น้อง
ปลูกผักหวานสิปลูกสิใส่ผักหวานเบิดนะ
มีแต่แนวอยู่แนวกินครับนี่
ครับย่างอ้อมหนองก็ได้กิน
ในสระมีปลา เออเทิงภูมีผักนางอ่างหญ้าบ่อึดบ่อยากห่วย
ต่อไปนี่เป็นร่มรื่นเลยครับนี่
เอ้ยคัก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 
ต้นจานต้นจานนี่ดอก
เนี่ย นี่ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้งลูกอีสาน
จานก็นี่
ครับพี่น้อง
ย่างมาเรื่อยๆ อันนี้เฟี้ยงเก็บไว้
เฮ็ดหยังเนี่ย
เก็บไว้
เลี้ยงงัว
ปลูกต้นไม้
อ๋อให้มันคุ้มบ่รถมันวะ
เออ
รักษา
ก็สิคุ้มต้นไม้
อ๋อ
อันนี้
มีกองเฟี้ยงไว้แหงกองผู้กองนี่
อันนี้ก็เอาไว้จะปลูกต้นไม้
อ๋อคุ้ม
คุ้ม
คุ้มเงา คุ้มเงาไม้เออรักษาความชื้นเนาะ
มันสิได้งามนะ
ครับ
เวลาเขาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่เห็นบ่เขาสิใส่ไปที่
ครับ
ไปเป็น
คุ้มหญ้าไปเลยเนาะสิบ่ต้องได้ตัดเนาะ
หญ้าก็บ่ขึ้นต้นไม้ก็งาม นะครับ
ปลูกให้มันดูแลกันแม่นบ่
ให้มันดูแล
เทิงพืชสวนเทิงพืชยืนต้นเทิงไม้ผล
ครับ มีแต่ต้นงามๆ ครับ
นี่ล่ะมันจะได้ดูแลกันเอง
เอายางมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ตรงลืมแรง
เมืองครับพี่น้อง
นี่กำลังนอกำลังออก
เนี่ย นอออกนี่ครับไม่ไผ่ยังก่อนนี่
ไอ้ไผ่ตรงลืมแรงเขาเรียกต้รงลืมแรง
เอ ยกินได้หมดปีศีศาสตร์คอยมีน้ำ
ครับมีน้ำกินดูเบิดปีเบิด
แล้วอยู่นี่บ่มีไฟเข้ามาเด้เนาะผู้กองแม่นบ่
บ่ได้ใส่ไฟครับ
ใส่
ใส่พลังงานอาทิตย์แสงโซลาร์เซลล์
นี่ไม่ยังนี่ ของโครงการยังนี่
อันนี้ จากของโครงการกรมพัฒนาที่ดิน
โอ้
ปี 58
นี่ โอ
มาขุด้ให้ปี 58มาเบิ่งบักฮุ้งกัน
นั่น บ่มีหม่องทิมจักอย่างพื้นที่ครับใส่ประโยชน์ได้หมด
อันนี้จุลินทรีย์เด้นี่
อ๋อนี่เฮ็ดเองมักเอง
หมักเองเขาลดต้นไม้
โอ
เฮ็ด้ให้พืชงาม
ใส่ EM บ่หรือหยัง
ใส่ เฮ็ด ผสมเองใส่พวกชูรสพวกไอ้
อ๋อ
นี่แหละพวกเปลือกไข่
โอเค อ๋อ
ที่มองคนตัวใหม่ว่าบักฮุ้งครับ
โอ้ยบักฮุงพี่น้อง
ย่อยน้ำยางก็ไปบ่เบิด
แกง แกงเด้อแกงบักฮุงหัวเหลืองเนาะเลยโอ้สุดยอดสุดยอด
บักฮุ้งว่าเบิด กำลังออกอันนี้แขกดำคนนี้กำลังออก
นี่ของพี่ก็กำลังลงคือกัน
ครับ
ไปย่างอ้อมไปทางคุณเบิ่ง มีหยังสิให้มึงพี่น้องเบิ่งนี่
ครับ
เบิ่งเป็นตัวอย่างครับ นี่
เอานี่อีกยุ่มนี่จุลินทรีย์นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ปุ้ย ห่วย โอ้ยนี่
เนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ครับ
ซอยให้
ซอยให้ต้นไม้งาม
พืช
ขยายพืช
เฮ็ดเองเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
เฮ็ดเองบัดบ่ได้ซื้อเจ๊กห้องให้ เขาเรียกเจ๊กห้องให้
นี่ นี่
นี่ครับนี่ครับอันนี้ข้างบ้านนะครับข้างบ้าน
มือ ทางบ้านเด้นี่
อ้อมบ้านกับปลูก
มีกกไม้
มีแต่ของอยู่ของกินบอกเน่ามีผัก
มีแนวกินหมด คือบ่ต้องไปตลาดว่าใช่ไหม
ครับบ่ต้องไปตลาดอยู่นี่เบิดอันนี้บักม่วงเบาบักม่วงเบา
ได้กินหมด พวกสมสากับปลูก
กกน้ำตากับปลูกครับ
มันสิบ่งามหมู่ติฮะเทียมันใหญ่
บ่เป็นหยังตัดออก
ตัดเอาเนาะแต่งกิ่งเอาให้มันพุ่มหน่อยเนาะ
ก็เป็นปุ๋ย มันเกิดเองเขาว่างไว้มันเกิดเองนะ
อ๋อ โอ้ยคักขนาด
อันนี้ครับพวกสะเดาทวายเนี่ยสะเดาทวายพวกนี้
พุ่น
สะเดาทวาย
พี่น้องเบิ่ง
ครับ
กกซักต้นซักต้นหยังบักฮุงหน่อยย่ำยางอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่
อันนี้กับผักหวาน
บ่ต้องไปย่านเด้อครับบ่ต้องย่านว่ามันหกครับหกแนวกินบ่เป็นหยังแม่นบ่พวกเรา
ผักบ้าน นี่มาเบิ่งบักฮู้ต้นนี้พี่นี่บักฮู้
บ่พันนี่หยังเนี่ยคือคักคือแน่แท้
ฮะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
จะเอาไผ่ยังมากกับมาปลูกมันก็
โอ้ย
ทอดด้วย
โอ้นี่เด้อแกบักฮุงหัวเหลืองแห่งแซ่บเด้อพี่น้องมึงแน่พุ่นนี่ นี่นะครับเนี่ย
อันนี้
ถังประปาเห็นมานี่
ระบบน้ำในสวน
ระบบโซลาร์เซลล์เลยนี่
ครับ
น้ำหดตัวสวนถ้าพุ่นก็แม่นนี่ว่าพุ่น
แม่นเบิดละครับผมเดี๋ยวจะพาอธิบาย
โอ้ไปย่างซูมเบิ่งน่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวยางออกมาทางนี้ก่อน
คันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อครับนี่
นี่เพราะต้นแดงปลูกปีเดียวได้ต้นแดง
โอ้นั่นเห็นบ่ต้นแดงว่ามีหากแก้วได้แต่ว่ามันบ่ยังดอกมันเป็นหมู่กัน
ต้นแดง ครับต้นแดงอันนี้ ใบผักพึ่งผักพึ่ง
เนี่ยผักขี้เหล็ก
ขี้เหล็กอยู่หน้าบ้าน
มีทุกกิ่งทุกอย่างพี่น้อง
อันนี้ผักอีผักกะเพราแหล่ อันนี้นี่พันเตี้ยพันเตี้ยเนี่ย
โอ้ นี่บักฮุงเตี้ยพี่น้อง
บักฮุงเตี้ยน้อยเตี้ยไม่ได้บักฮุงเตี้ย้
โอ ยนั่น
สูงประมาณศอกกว่า
ผู้ใดอยากมายามกับมาเด้อนี่สวนผู้กองยอด
ตะลิงปิงตะลิงปิง
นี่มีแนวกินทุกอย่างนี่เห็นไหมเราจักปีนี่
ต้นพะยุงออกดอกแล้วต้นพะยุงก็เป็นหน่วยแล้วเนี่ย
โอ
ใคร้มาปลูกพะยุงก็ได้
ยคัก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 ปลูกย่างเนาะ
ปลูกต้นยุงต้นยางอันนี้ต้นยางนา
นี่ครับ แต่ก่อนเพิ่นวางใดเกาะ พี่น้องวางใดเกาะสิพาลูกเมียบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินติ
บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ด
มึงเฮ็ดอีหยังคือเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่าบ่บัดนี้เป็นจั่งใดบาดนี้
บัดที่นี่
บ่ได้ซื้อจักแนว
ห้องจากเลย
<laughs> เดินมาถูกทางแล้วแม่นบ่
นี่อันนี้
อย่าเจอ
ถนนทางเดินที่มี
แม่นพี่เบิ่งครับ แบบบ้านๆเนี่ย
สบาย
ครับ